นะครับ จริงๆ ไม่ควรจะถือเกิน 1-2 สัปดาห์ ไม่ควรเกินนั้น ถ้าเกิน 1-2 สัปดาห์ โอกาสที่จะทำกำไรจาก Trading DW ยากมาก เพราะว่าต้นทุนของการถือครองค่อนข้างสูง มีเครื่องมือของเราที่เอาไว้ประมาณการได้ว่าถ้าเวลาผ่านไป 1 อาทิตย์กำไรขาดทุนจะเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ใช่ครับ เทรด DW Time Decay จะค่อนข้างสูง ใช่ครับ ใช่ครับ
โทษนะครับ ผมขอย้อนกลับไปสไลด์26ได้ไหมครับ อันเนี้ยครับ
ครับ
คืออันเนี้ยมันเป็น คืออันนี้ให้ราคาเป็น linear ถูกไหมครับ ไอ้ตาม scale y ครับ
เส้นสีฟ้าตัวนี้เป็น linear เป็นเส้นที่สมมุติว่าเป็นราคามูลค่าของ DW ณวันครบกำหนดอายุ
ครับ
เส้นจุดสีแดงๆตัวนี้จะไม่ linear ครับ จะเป็นสมมุติว่าเป็นราคาของ DW ถ้าราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งราคาของ DW ที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะไม่เป็นเส้นตรง จะเป็นเส้นโค้งๆครับ เป็นเส้นโค้งๆอย่างเงี้ย
หมายความว่าถ้าผมซื้อ DW ที่ out the money มันจะ respond มัน gearing สูงกว่า มันน่าจะ respond เยอะกว่า ไม่ใช่เหรอครับ
มัน response เยอะกว่า แต่ว่ามัน response เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่า แต่ราคามันน้อย สมมุติอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ
ครับ
เหมือนตัวอย่างที่สมมุติให้ฟังเมื่อกี้ สมมุติว่าราคาหุ้นอยู่ที่ 100 บาทนะครับ out the money เยอะๆ สมมติว่า DW อยู่ที่ 2 สตางค์ gearing 5 เท่าเลยอะนะครับ การที่หุ้น move 1% คือ 1 บาท gearing 5 เท่าคือ DW จะ move 5%แต่การที่ DW จะ move จาก 2 สตางค์ไป 3 สตางค์มันคือ 50%เพราะนั้นบางทีเปอร์เซ็นต์ที่สูงไม่ได้หมายความว่าราคามันจะ response สูงก็ตามไปด้วย เพราะว่าราคามันต่ำเพราะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมันก็คือทำให้ราคา response ต่ำไปด้วยครับ
คือผมหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราพลอตอันเนี้ยใน log scale อะครับ
ครับ
มันจะเส้นมันจะไอเส้นจุด
เส้นมันจะตรงขึ้น
จุดแดงๆมันจะตรง
เส้นมันจะตรงขึ้น แต่อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ว่าเส้นมันจะตรงขึ้น
อ๋อ มันจะเป็นครับ
สาเหตุก็เพราะว่าความโค้งของเส้นเนี่ยที่มาจากโมเดลของ Black-Scholes มาจาก ln return เหมือนกัน จะตรงขึ้นแต่ไม่ตรงเป๊ะครับ เพราะมันมีfactor อื่นอย่างเช่นพวกค่า volatility ใส่เข้าไปด้วย
คือมันจะยังเป็น exponential อย่างนี้หรือว่ามันจะเป็น
จริงๆ มันไม่ได้เป็น exponential นะครับ เพราะว่าความชันในที่สุดมันจะชันได้แค่ 45 องศา เท่ากับราคาหุ้น
อ๋อโอเค
มันจะไม่ขึ้นจนเป็น infinity นะครับ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
โอเค โอเคครับ
ครับ ครับ โอเค ไม่เสมอไปครับ คืออย่างนี้ครับ โอเค สมมุติผมวาดภาพของ call แล้วกันนะครับ เหมือนภาพเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เราบอกว่าณวันครบกำหนดอายุ เส้นสีฟ้าใช่ไหมครับเส้นสีฟ้า แล้วก็45องศา นะครับก่อนที่มันจะครบกำหนดอายุเมื่อกี้ผมบอกว่าเส้นสีแดงประมาณนี้ ประมาณนี้ เป็นเส้นโค้ง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ อันนี้เป็นราคาตลาดในปัจจุบันของ DW เส้นสีแดงนะครับถ้าหุ้นขึ้นมันจะขึ้นถ้าหุ้นลงมันจะลงแต่มันไม่เป็นเส้นตรงมันเป็นเส้นโค้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ความโค้งของเส้นตัวนี้เนื่องจากตรงนี้มันไม่มีส่วนที่เปลี่ยนไปได้มากนักนะครับเพราะนั้นตัวนี้จะค่อนข้างลดลงอย่าง stable ก็คือแทบจะบอกว่าทุกวันลดลงในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ แต่ ขออภัย เนี่ย คือถ้าไปปลายเนี่ยการที่มันลดลงเนี่ยจะค่อนข้างไม่ดูเหมือนไม่ค่อย stable ดูตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้จะค่อนข้าง stable ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันตรงนี้มาตรงนี้กับตรงนี้มาตรงนี้ค่อนข้าง stable แต่ถ้าเป็น DW ที่ at the money ตรงนี้มาตรงนี้ยังน้อยอยู่ แต่ยิ่งใกล้ครบกำหนดอายุแล้วเป็น DW ที่เราเรียกว่าเป็น at the money หรือราคาใช้สิทธิ์ราคาหุ้นใกล้ๆราคาใช้สิทธิ์นะ ตัวนี้จะเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ เพราะนั้นความเสี่ยงคือ ถ้าเราเทรด DW ที่เป็น ใกล้ๆ at the money แล้วใกล้หมดอายุ ทุกวันที่ผ่านไปราคา DW จะลดลงได้เยอะมาก แต่ข้อดีของมันคือ gearing ในช่วงนั้นจะสูงมาก เพราะนั้นมันก็จะชดเชยกันคือถ้าเล่น DW ประเภทนี้ต้องรู้ตัวนะครับว่าเล่นเก็งกำไรแล้วเทรดเร็วจริงๆอย่าว่าเป็นอาทิตย์เลยในช่วงนั้นอาจจะต้องเล่นกันเป็นวันด้วยซ้ำเพราะว่า time decay สูงมากแต่ gearing จะสูงมาก เอาละเป็นไงเอา gearing ก็จะสูง time decay น้อยดีใช่ไหมแต่จริงๆอย่าลืมนะครับทั้งหมดมันคือ time value หมดเลยเพราะนั้น อันนี้เรากำลังจะบอกว่าหุ้นมันลดจาก4สตางค์ไปเป็น3สตางค์ หุ้นลดลงแค่สตางค์เดียวแต่จริงๆมันคือ 25% ของ value เพราะนั้น to as a percent ของ value เนี่ยยังเยอะอยู่ดี เพราะนั้น สรุปใกล้ครบกำหนดอายุ DW ประเภท at the money และ out the money เวลาเทรดต้องเทรดด้วยเหตุผลเดียวคือเทรดเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นมากๆแล้วก็ระมัดระวังเรื่องเวลาที่ผ่านไป
ขอถามอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
คือไอ้เรื่อง out the money เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันสมมติมี DW ตัวหนึ่งที่ out the money เยอะๆ แต่ว่าราคามันประมาณสัก
ครับ
สูงๆหน่อยอยากบาท50อะไรเงี้ยครับสมมติบาทหนึ่ง
ครับ ครับ
การที่สมมุติว่ามัน out อยู่เยอะๆแต่มันราคามันบาทหนึ่งเนี่ย
ครับ
หุ้นแม่มันขึ้นไปเนี่ย สมมุติเป็น call นะครับ ถ้าหุ้นแม่มันขึ้นไปเนี่ย DW มันก็จะไม่ respond จนกว่ามันจะ in ถูกไหมฮะ เพราะว่า
ไม่ครับมัน respond แต่มันจะ respond ตามอัตราส่วน gearing ที่มันมี
ครับ
เพราะนั้นถ้าสมมติว่าในตัวอย่างนั้นคือ ผมเดาเอาว่าถ้าสมมติว่า DW out ขนาดนั้นแล้วยังบาท50ตังค์นะหุ้นแม่น่าจะ300บาทนะครับ
ฮะ
เพราะ
คือผม ฮะ
นั้นในสัดส่วนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มีโอกาสที่ DW จะขยับเหมือนกันมีโอกาสที่ DW จะขยับเหมือนกันแต่มันอาจจะขยับ1สตางค์บนบาท50สตางค์ซึ่งมันก็น้อยมากอยู่ดี
คือผมแค่งงตรงที่ในเมื่อทั้ง1บาทราคาของ DW เนี่ยมันเป็น time value ทั้งหมด
ครับ
แล้วคือหุ้นแม่มันยังขึ้นมาไม่ถึง strike เนี่ยมันจะไอตัวเนี้ยมันก็ยังเป็นแค่ time value หมายความว่า time value มันเพิ่มขึ้นเหรอครับ
Time value มันเพิ่มขึ้นใช่ครับเพราะว่าราคาหุ้นแม่เข้าใกล้ราคาใช้สิทธิ์มากขึ้น time value ก็เลยเพิ่มขึ้น โอกาสมันเยอะขึ้น
ฮะ
ใช่ครับ
หมายความว่าทางผู้ออกเนี่ยเสียดอก ชาร์จดอกเบี้ยน้อยลงเพราะว่ามันเข้าใกล้อย่างนั้นมา
ไม่เกี่ยวกับการชาร์จดอกเบี้ยหรือไม่ชาร์จดอกเบี้ยเลยครับเพราะว่าผู้ออกอย่างไรก็ดีเนี่ยก็จะต้องบริหารความเสี่ยงตามราคาของราคาหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้นอยู่ดี
ไม่เกี่ยว
ถามว่าแล้วราคา DW ที่เพิ่มสูงขึ้นผู้ออกก็ขาดทุนสิจริงๆไม่ใช่เพราะว่าผู้ออกซื้อหุ้นเก็บไว้บางส่วนการที่หุ้นมันมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ก็จะได้กำไรบางส่วนจากการที่หุ้นที่เราถืออยู่ดี ถูกไหมครับ
หมายถึงอายุกับโอกาสนี่มันไปด้วยกันเหรอครับ
อายุกับโอกาส ไม่เชิงไปด้วยกันแต่ว่าอายุที่น้อยลงมันทำให้โอกาสเนี่ย มีผลต่อมูลค่าตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงหุ้นราชบุรีเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้
ต้นนะครับโอกาสที่พูดถึงที่โอกาสที่คนจะมาใช้สิทธิ์ถูกไหมครับ
โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจากการใช้สิทธิ์ใช่โอกาสที่คนจะมาใช้สิทธิ์อย่างนั้น